พ่นตัวนี้ไปนะคะน้ำยางอ่ะอยากจะย้อยแย่แล้วนู่น ค่ะสวยมาก ไม่มีเป็นเชื้อราหรืออะไร ลำต้นเขาจะสวย แล้วก็ น้ำยางนี่ ไหลขึ้นบนเลยค่ะควัน
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
ครับ ผมดร.กรนะครับ วันนี้มาคุยเรื่องการเจริญเติบโตของยางพารานะครับ ส่วนนี้เป็นสวน ส่วนตัว นะครับ ได้สร้างขึ้นมาประมาณสัก 8 ปีแล้วนะครับ ทุกท่านที่เคยเห็น งานผมที่ไปทั่วประเทศนะครับ ไปส่งเสริมพวก พืชต่างๆโดยเฉพาะทุเรียนนะครับ ก็สงสัย คนคิดผลิตภัณฑ์ มีสวนตัวเองหรือเปล่านะครับ ก็ เราก็มีนะฮะมีทั้งที่โฉนดแล้วก็ที่สปก.นะครับ ก็มีการปลูก มะม่วงแก้วขมิ้นแล้วก็ ยางพารานะครับ ซึ่งโครงการต่อไปก็จะเป็นพวกพืชที่ มี การทดสอบ สู่ การพัฒนาเกษตรทุเรียนนะครับ ก็พืชอีกหลายๆตัวนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นทีมงานนะครับที่ทำ ปฏิบัติดูแลต้นยางพารามานะครับ ก่อนที่จะใช้ RD 251 นะครับ สภาพต้นยางจะไม่ค่อยโตนะครับ จะเหลือง ต้นจะ มีขนาดไม่สม่ำเสมอนะครับ ก็มีการทดลอง ไม่ใช้1 ปีใช้1 ปีนะครับไม่ใช้1 ปี ก็สลับกันมานะครับก็ได้ผล ชัดเจนว่า หลังจากใช้ RD 251 นะครับก็จะประหยัดต้นทุน สวนอื่นๆบริเวณรอบๆพอแล้งในสภาพแล้งนะครับมีบางปีที่แล้งนะครับก็ได้ยืนตายนะครับ แต่สวนที่ใช้ RD 251ไม่ ไม่ยืนตายนะครับก็กลายเป็นสวน ทั้งหมด นะครับก็เป็นของ พี่น้อง ด้วยนะครับเป็น เหมือนเป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มเกษตรกร ที่ปลูกยางพารานะครับ ก็มีการทดสอบสาร ไปในตัวด้วย นะครับ ส่วนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็มีการ ทำ มาอย่าง ยากลำบากนะครับ กว่าจะได้เป็นต้นมานะครับ วิธีใช้ RD251 นี่ใช้ฉีดพ่นใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้ฉีดพ่น
จ้า
แล้วก็
สีโคน
พ่นที่โคนใช่ไหมครับ
จ้า
ครับ
ลำต้นด้วยสีโคนด้วย
ฉีดลำต้นด้วย ถ้าไม่ได้ใช้นี่จะ ไม่ค่อยสวยใช่ไหมฮะ
ไม่ช่วยต้นลาย
ครับก็ปีนี้ก็คงจะ หมดฝนนี้ก็คงจะกรีดได้นะครับเพราะว่าต้นใหญ่ มีอัตรา เขาเรียกว่าการเจริญเติบโตที่แตกต่าง จากต้นอื่นก็คือประมาณ 50% ขึ้นไปก็จะเป็นต้นที่สามารถกรีดได้นะครับ ก็จะมีการติดตามการกรีด แล้วก็ดูน้ำยางต่อไปนะครับแต่สภาพนี้ ถือได้ว่าสมบูรณ์ไหมครับ
สมบูรณ์
สมบูรณ์นะ
จ้าสมบูรณ์
ก็มีลักษณะที่ ลำต้นอะไรต่างๆก็ แข็งแรงนะครับ พันธุ์ยางพารานี้เป็นพันธุ์ 251เป็นพันธุ์ที่ให้ เขาเรียกว่า ให้ผลผลิตดีกว่า 1,600 นะครับ ก็ นำพันธุ์มาจาก สถานีวิจัย ฉะเชิงเทรานะครับก็เป็นสถานีวิจัยยางพารานะฮะ ก็เป็นพันธุ์ที่ คุณเทิดศักดิ์นะครับ กับ คุณนีนะฮะนักวิชาการ ก็ได้ ผลิตพันธุ์ ออกจากศูนย์เลยนะครับเป็นพันธุ์แท้นะครับ ก็ยางพาราถึงแม้ว่าจะตกราคาจะตกต่ำนะครับ แต่ถ้าเรา ปฏิบัติดีๆนะครับ ก็ทำให้ ได้ผลผลิตได้เยอะ ราคาต่ำไปนิดนึง ก็สามารถจะอยู่ได้เหมือนกันนะครับ ต้นไม้ยืนต้นส่วนใหญ่จะ ผลิตออกซิเจนแล้วก็มีการซับน้ำเป็นแหล่งต้นน้ำทำให้ สิ่งแวดล้อมดีนะครับเป็นการ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปในตัวนะครับ มีอะไรจะพูดสักนิดไหม ขอเชิญมาตรงนี้หน่อย มา มาตรงนี้
มา
นะครับ นี่คือ เขาเรียกว่า คนดูแลนะครับเดี๋ยวจะเชิญทางนี้ครับ เดี๋ยวจะเห็นว่ามาคนเดียวแล้วก็ไม่รู้ว่ามาสวนใครนะ <laughs> ก็อยากให้ พูดสักนิดหนึ่งนะครับชื่ออะไรครับ
อรุณเผาแก่งค่ะ
อ๋อแล้วนี่แหละครับ
นฤมลแกงอินค่ะ
อ๋อนฤมลแกงอินนี่แหละครับ
สมชาย แช้อ่ำครับ
อ๋อครับนี่แหละครับก็ยืนยันตัวตนนะครับก็เป็นคนที่อุตรดิตถ์เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ทำการเกษตรมาอย่างยาวนานนะครับ พ่อผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะผู้ใหญ่ฉลอง Sukkasem
ค่ะ
แล้วก็ แม่สงัด Sukkasem นะครับก็ ทำอ้อยกันมานานเนาะพื้นที่นี้ ทำอ้อยกันมาเนิ่นนานแล้วก็ ปรับ พัฒนาขึ้นมาเป็นสวน ยางพารา เมื่อก่อนนี้ยางพาราก็ราคาแพง
นะครับ
ก็จูงใจทำให้เกิดว่าอยากจะปลูกยางพาราเหลือเกินก็จะสร้างรายได้นะครับแต่ ยุคนี้ยางพาราตกต่ำก็โค่นยางพารากันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เหลือแต่ อะไรปาล์มน้ำมันกับ ทุเรียน ที่ราคาดีนะครับส่วนลำไยปีนี้ก็ตกต่ำนะครับ สินค้าทางการเกษตรก็เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนในอนาคตข้างหน้าก็ ถ้ามีน้อย ราคาก็คงจะพอไปได้นะครับ จะไปทำแปรรูปเป็น อะไรต่างๆผลิตภัณฑ์ยางต่างๆ ถ้าไม่มีคนปลูกยางพาราเลยก็ไม่มีวัตถุดิบป้อน เข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมนะครับ ก็ สำหรับ RD 2551 นะครับก็ พยายามคิดค้นนะครับ เพื่อให้เกษตรกรประสบความสำเร็จนะครับ ต้นไม้จะมีอายุที่ยืนยาวแล้วก็ ทนแล้วก็แก้ไขปัญหา
ไม่มีเสื้อลา
เชื้อรา หรือว่าเขาใช้น้ำกรด เร่งอะไรต่างๆต้นไม้ก็โทรมนะครับ RD 251 ก็เข้าไปช่วยแก้ไม่ให้ หน้ายางเสีย เป็นโรคเส้นดำหรือ เปลือกแห้ง หน้ายุบ ต่างๆนะครับแล้วก็ยืนตาย ยางพารานี้ถ้าใส่ปุ๋ยเยอะนะครับก็จะแห้งที่ปลายนะครับก็จะมีการ ไฟทอปธอรานะครับโรคไฟทอปธอราก็จะใบเหลืองจะร่วงหล่นลงมาแล้วก็ ขึ้นต้นอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้ต้นยืนตายได้นะครับ ถ้ายางพารายืนตายก็เท่ากับว่า ผลผลิตเสียหายนะครับ RD 251 นี้ใช้เวลาการคิดค้น เกือบ30 ปีนะครับ กว่าที่จะได้ผลิตภัณฑ์นี้ออกมานะครับก็เป็นการทดลองจริงแล้วก็มีงานวิจัยที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเป็นรายแรกของประเทศนะครับที่ใช้คำว่า กรดอะมิโนในการทดลองเมื่อปี 2551 นะครับก็ทดลองที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ ปริญญาโทนะครับก็ เป็นหัวข้ออะมิโนในนาข้าวนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็น โปรตีนอะมิโนนะครับ ก็เป็นคนแรกของประเทศนะครับที่ใช้คำว่า อะมิโนโปรตีนอะมิโน แล้วก็มีหลังๆมานี่ก็มีผลิตภัณฑ์เหล่านี้ออกมา แต่ก็ ทางเราก็มีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าเราเข้าใจแล้วก็มีงานวิจัยรองรับ นะครับในผลการเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็บำรุงรักษาต้านทานโรคนะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งถ้าพี่สาวมาเดี๋ยวให้พี่สาวคุยต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ครอบคลุมเนาะครอบคลุม <laughs> ก็ มีชีวิต อะไรเขาเรียกว่า พอมีพอกินนะครับ สำหรับชาวเกษตรของเรานะครับพอมีพอกินไป ก็ ไม่เดือดร้อนอะไรกันมากนะครับ โดยมี สารที่ดี อย่าง RD2551 มาคอยช่วยเหลือ ในการดูแลทุก7วันนะครับแต่หลังจากจะกรีด เริ่มกรีดหลังฝนนี้นะครับก็จะ ใช้ ทุก7วันวันที่หยุดกรีดนะครับจะฉีดไปที่หน้ายางเลย อัตราการใช้ก็คือประมาณ5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับก็ฉีดง่ายๆนะครับเดินฉีด อะไรละอองที่ตกลงไปที่โคลนก็จะทำให้ดินเป็นปุ๋ยนะครับก็จะบำรุงรากไปอีก แล้วก็น้ำยาที่หยด ลงไปใน อะไรถ้วยยาง ก็จะ ทำให้หน้ายางเสียนะครับตัวนี้ก็ ไปฉีดวันที่ไม่ได้กรีดนะครับก็จะทำให้หน้ายาง ลดการเสียหายของหน้ายางนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
วันนี้เราพาท่านมาชมสวนยางนะคะ
เนี่ย
เนี่ยที่ชำบอน
ก็เริ่มเปิดกรีดเนาะ
ใช่
เตรียมที่จะกรีดละ
ค่ะ
หลังจากที่ปลูกมานาน
จ้ะ เริ่มแล้วแล้วก็
ครับ
ฉีดพ่นตัวนี้ไปนะคะ
ครับ
น้ำยางอ่ะอยากจะย้อยแย่แล้วนู่น
ครับ
ค่ะสวยมาก ไม่มีเป็นเชื้อราหรืออะไร ลำต้นเขาจะสวย แล้วก็ น้ำยางนี่ ไหลขึ้นบนเลยค่ะความแบบว่าเขา ดีมาก แล้วก็เขียว ใช้วิธีใช้ก็5 ซีซีต่อ น้ำ20 ลิตรค่ะฉีดพ่น ที่โคนนะคะ แล้วขึ้นไปที่ลำต้น แล้วก็จะ มันก็จะสวยแล้วก็
ผิวงาม
สมบูรณ์ค่ะ นี่เริ่มจะเปิดกลีบกันแล้วค่ะตอนนี้
แล้ว พวกโรคพวกอะไรมีไหม
อ๋อไม่มีค่ะถ้าพ่น RD 2551ไปแล้วจะเป็นในแบบประเภทลายตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ต้นสะอาด
ต้นสะอาดสวย
อ่า
เหมือนไม้กระแบกเลยสวยผิวขาวผิวดีผ่อง
ทนแรงไหม
นวล
ทนแรงค่ะ
แล้วสวนอื่นที่ไม่ได้ใช้
สวนอื่นที่ไม่ได้ใช้ก็
เขาตายไหม มียืนตายไหม
มียืนตายแล้วเขาเป็นลายตุ๊กแกสีส้มสีเทาอะไรอย่างเงี้ยลำต้นของเขานะที่เขาไม่ได้ใช้อ่ะ
อืม
อยู่ข้างเคียงกันนี่เองแต่เราใช้ของเราอ่ะ เดือนหนึ่งถ้าฝนมาเราก็ มาฉีดพ่น มันก็จะซับซึมเข้าไปในดินเนื้อดินดี
อืม
ค่ะมันจะรวดเร็วค่ะมันจะเห็นผลเร็ว แล้วก็ทนแล้ง ถ้าแล้งของเขาตายกันที่นี่ไม่ตายค่ะ
อืม
RD 2551เนี่ย ใช้ได้ทุกพืชค่ะ
ทนแรง
ทนแล้ง
อายุยืน
อายุยืน
ต้นสวยผิวสวย
ใช่ใช่ลำ
สม่ำเสมอ
ค่ะ
แล้วผู้ชายเคยพ่นไหมนะ
เคยครับ
อ๋อ
ได้ผลดีครับ
อ๋อได้ผลดี
ครับผม
หลังจากพ่นเป็นไงบ้าง
โอ้ยยางได้เยอะดีครับไหลดีครับ
อ๋อ อืม สี
ได้ผลดี
อ่า ถ้าไม่พ่นนี่มัน จะ
มัน
ใบสีเหลืองเหรอ
ครับใบสีเหลืองครับมันไม่เขียว
อืม อันนี้พ่นปุ๊บเขียวธรรมชาติเลยเนาะ
ครับผม
อืมมันอยู่ในช่วงเป็นใบอ่อนอันเนี้ย
นี่ค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นใบแก่แล้วมันจะเขียวเข้มเลยเนาะ
เขียวเข้มครับ
อืม
ได้ผลดีครับ
แล้วเป็นอันตรายต่อร่างกายไหม
ไม่ครับ
อืม
ไม่ต้องโพกหน้าโพกตา
อืม
อ่า
ไม่ต้องพกหน้าพกตาเลยนะ
ใช่ใช่
ครับผม
อืม
แล้วคนที่พ่นเนี่ยนะก็จะไม่แก่ด้วยค่ะ
อืม
มันจะดูราศีดีมีราศี
อ๋อ
คือไม่
ผิวพรรณ
ผิวพรรณจะผ่องไม่แพ้ยาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่า
ทางเดินหายใจก็ดี
ดีค่ะ
ดีครับ
อืม ก็ ทั้งยางทั้งคนเลยเนาะ
ใช่ใช่
อืม ดูแล RD 2551
ค่ะ
ครับ
เอาถ้าใครสงสัย หลังไมค์ ติดต่อเบอร์อะไรอะ
ของดิฉันนะคะอมรรัตน์ใบทองดี 0982890943 นะคะ
เออ
ฉีดพ่นต้นสักก็สวยมากโตไว
อืม
ได้ทุกพืชค่ะ
อ๋อปลูกพืชเศรษฐกิจด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ปลูกป่าเศรษฐกิจ
ครับผม
ป่าเศรษฐกิจ
มีต้นพยุงด้วยไม่ใช่เหรอ
มีพยุงมีสักค่ะ
ยายุง
เออ
อ่า
ก็โตดีเนาะ
โตดีแข็งแรงของเราจะทำให้แข็งแรง
อืมก็
ถ้าพบว่ามีหนอนระบาดเราก็ใส่ยาฆ่าหนอนไปนิดนึง
อ่า
แล้วเราก็ฉีดพ่นอันนี้จะได้ จะปลอดภัยแล้วก็เต็มร้อยเลย
RD 2551นี่
RD 2
ใช้เป็นหลักเลยนะ
ใช้เป็นหลักค่ะเพราะว่า
เป็นตัวหลัก
ใช่ทำให้แข็งแรง
นอกนั้นก็อาจจะใช้ปุ๋ยทางดินบ้าง
โตไว ค่ะใช้ปุ๋ยคอก ผสมเล็กน้อย
ก็ถือได้ว่า ตัวนี้เป็นตัวสำคัญ
ใช่ใช่ใช่ต้องควบคู่ตลอด
ทำให้สร้างสวนได้
จ้า อันนี้ขาดไม่ได้เลย ทุก7 วันหรือขยันก็ ถ้าฉีดบ่อยๆ มันก็จะดีขึ้นแล้วก็ใส่น้อยลงได้
โอเค
ค่ะ ถ้าสักอาทิตย์หรือว่า เดือนเราก็จะใส่เพิ่มไปนิดนึง
อ๋อ
ให้เข้มข้น
อ่า
สวนยางอะค่ะ
แล้ว ผู้ชายนั้นเป็นช่างด้วยไม่ใช่เหรอ
ครับ
แล้ว ทำอยู่เขตไหนเนี่ย อำเภอตอนเนาะ
ครับผม
อำเภอตอน จังหวัด
ถ้าใครจะติดต่อ
อ่ะ อ๋อ
ต่อเติม ต่อเติมบ้านต่อ
อ่ะ
เออหายาย
ต่อเติมบ้าน
เติม
แมว
ช่างอะไรก็ได้
ครับผม
เออบอกเบอร์สักนิดนึง
ทำอะไรก็ได้เอาช่าง
บอก เอาแมวแหละ
เอาเบอร์ช่างอะไรอ่ะ
อ่า
จำไม่ได้ครับ
อ๋อเบอร์
อ่าโอเคไม่เป็นไร
ติดต่อที่อมรรัตน์ใบทองดีก็ได้นะคะ
โอเค
อ่า
0982890943 ค่ะ
อ่ามีทั้ง
ครับ
RD 2551
ใช่มี
ครับ
แล้วก็ อยากได้ช่าง ต่อเติมอะไรต่างๆก็ พอช่วยกันได้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ติดต่อได้เบอร์นี้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา